เดี๋ยวลองมาดูโช้ค ของ wave125 กันนะครับ เหมือนกับอาการมันแล แปลกๆไงไม่รู้ มันหักๆไงไม่รู้บอกไม่ถูก เดี๋ยวลองเช็คดูก่อน มันยังไง ต้อง ดัดกลับหลังหน่อย เหมือนกับว่ามันชนด้านหลังแล้วมันฟาดอะไรยังไงประมาณสักอย่างเลย ไม่เหมือน ปกติที่เราเคยดัด จะกลับ ทางกันนะ เราต้องดัดกลับอะดัดปกติมันดัดถอยหลังดัดเดินหน้าเนี่ย นานๆจะได้ดัดสไตล์นี้สักทีนึง จริงๆมันก็ไม่ได้ มีอะไรแปลกใหม่เนาะ แค่มันกลับทางกันเฉยๆ เดี๋ยววัดดูก็ เนี่ยวัดดูก็รู้แล้ว พอดีไหมหรือไม่พอดีหรือยังไง ให้เครื่องมือวัดบอกก็จบแล้ว ขาดก็ดัดเพิ่ม เกินก็ดัดกลับ วัดดูครับ ได้แล้วก็โอเคกลับหน้า ดัดระนาบต่อ ตัวนี้มันไม่ค่อยยากครับง่าย มันเหมือนจะเป็นเยอะแหละ แต่มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็เช็ค ระนาบ เช็คฉาก ของโช้ค ฉากของแกนแผงคอ แล้วเราก็มารีเช็ค ฉากของโช้คด้วยเวอร์เนียร์อีกรอบหนึ่ง ระนาบ ก็คือให้บังโคลนหน้ากับล้อหน้ามันอยู่ กลางกัน ไอ้ฉากมันไม่ได้เนี่ยวัดแล้วฉากไม่ได้ ก็เอามาถางนิดนึง ที่มันหุบเข้าไป มัน เกินก็ดัดกลับ เอา เหล็ก ลองดัดค่อมหูยึดบังโคลนหน้านิดนึง เดี๋ยวมันไปโดนหูยึดบังโคลนหน้าเข้ามันจะเสียสูง มาเช็คกับแท่น เช็ค ด้วยฉากด้วยเวอร์เนียร์ ลองไล่ดูซิว่ามันน็อตแน่นไหม เช็คอีกรอบ อันนี้เช็ค ระนาบครับอย่างเงี้ย เช็คระนาบอันเนี้ย อันนี้ เช็คฉาก แล้วก็ฉากของแกนแผงคอ ถ้าได้ก็ไม่มีแล้วละ ส่งงานได้เลย จบข่าว